สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ชั่วโมง วิชาการงานอาชีพ เด็กๆแปลกใจใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นครูบุ๋มนะคะ ปกติจะเป็นครูกวางใช่ไหมเอ่ยนะคะ ไม่เป็นไรสำหรับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นี้พบกับครูบุ๋มแล้วกันเนาะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือหน่วยที่ 1 นะคะ การดูแลของใช้ในบ้าน เนื้อหาจะมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมาช่วยกันจัดกลุ่มเครื่องมือที่ใช้สำหรับห้องต่างๆภายในบ้านกันบ้างนะคะ มาดูว่ามีห้องอะไรบ้างนะคะ มีห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องครัว และก็มีข้าวของเครื่องใช้ดังต่อไปนี้ค่ะ เด็กๆลองช่วยกันจัดกลุ่มนะคะ ว่าเอ๊ะของชิ้นไหนควรจะไปอยู่ในห้องไหน ถ้าพร้อมแล้ว ลงมือค่ะ หมดเวลานะคะ จับกลุ่มได้ไม่ยากเลย งั้นไปดูเฉลยพร้อมๆกัน แล้วเราจะรู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เด็กๆคิดไว้มันตรงกันกับที่เฉลยไหมนะ ห้องนอนก็จะมีเตียงนอน มีหมอน ได้กลุ่มเหมือนกันกับที่ครูบุ๋มยกตัวอย่างไหมเอ่ย ต่อไปห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ ฝักบัว ชักโครกนะคะ ห้องนั่งเล่นล่ะ มีโซฟา หมอน ห้องครัวล่ะคะ หม้อหุงข้าว เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็จานชามนั่นเอง เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือทักษะในการทำงานนั่นเอง เราสามารถใช้ทักษะการจัดการในการทำงานบ้านอย่างเป็นขั้นตอน โดยมี 3 ขั้นตอนใหญ่ๆ ตัวอย่างจะเป็นการยกสถานการณ์การทำความสะอาดห้องน้ำโดยใช้ทักษะในการจัดการ ขั้นตอนแรก ก็คือสำรวจและก็วิเคราะห์งานว่างานบ้านที่จะต้องทำคืออะไร ผู้รับผิดชอบคือใคร วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้รวมถึงเวลาในการทำงานด้วย ขั้นตอนที่ 2 ก็คือวางแผนการทำงานว่าขั้นตอนที่ 1 เราจะทำอะไร ขั้นตอนที่ 2 เราจะทำอะไร และขั้นตอนที่ 3 4 5 เราจะทำอะไร และขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือปฏิบัติงานและสรุปผลงาน ประกอบด้วย 1 แหละ เราต้องปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ 2 สรุปผลและสำรวจข้อบกพร่องว่า เราทำครบทุกขั้นตอนไหม เรา ทำได้ครบถ้วนทุกกระบวนความหรือไม่ และสุดท้ายเราหาวิธีแก้ไขข้อบกพร่องจนสำเร็จเมื่อเราพบข้อบกพร่องในการทำงานนั้น ต่อไปจะเป็นประโยชน์ของการใช้ทักษะในการจัดการทำงาน ข้อแรกเลยจะทำให้เราทราบล่วงหน้าว่าเราจะทำอะไร และเราจะรู้ว่าเราจะทำอะไรก่อนหรือทำอะไรหลังดี ข้อที่2ทำให้เราสามารถแบ่งหน้าที่การทำงานได้ เหมาะสมตามความสามารถและก็ความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล และข้อ 3ทำให้คนมีความรับผิดชอบและก็มีเหตุผล แล้วก็รวมถึงรอบคอบมากยิ่งขึ้น รวมถึงใช้เวลาในการทำงานได้คุ้มค่า มารยาทในการทำงานร่วมกันข้อแรกที่เราต้องมีเลยก็คือเรื่องของตรงต่อเวลา แล้วก็มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ข้อ 2 แบ่งหน้าที่ในการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม ข้อ 3 ตั้งใจทำงานใส่ใจรายละเอียดต่างๆ กระตือรือร้นในการทำงาน ข้อ 4 มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน และข้อ 5 นะคะ ก็คือรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เนื้อหาต่อไปก็คือการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน มาดูประเภทแรกกัน ประเภทแรกก็คือเครื่องเรือนที่ทำมาจากไม้ พลาสติก หรือกระจก อย่างเช่น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะ เก้าอี้ ชั้นวางของ วิธีการดูแลรักษาง่ายๆเลยค่ะ ข้อแรกเด็กๆจะต้องใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นออก จากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดจนสะอาดหรือจะใช้น้ำยาทำความสะอาดสำหรับไม้สำหรับกระจก โดยทำตามคำแนะนำที่อยู่บนบรรจุภัณฑ์นั้นๆด้วย ประเภทที่ 2 ก็คือเครื่องเรือนที่ทำมาจากหนัง อย่างเช่นโซฟา เก้าอี้ วิธีการดูแลรักษาวิธีแรกก็คือใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นออก จากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำยาขัดเงาเช็ดให้ทั่ว ประเภทที่ 3 ก็คือภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติก อย่างเช่นกะละมัง หม้อ กระทะนะคะ วิธีการดูแลรักษาก็ 1 ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจาน แล้วก็คว่ำให้แห้ง จากนั้นถ้ามีภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมที่มันมีรอยรั่วนะคะ ให้ใช้แผ่นอลูมิเนียมปะที่รอยแล้วก็กดให้เรียบ ประเภทที่ 4 ก็คือเครื่องมือ เครื่องใช้ในการทำงานต่างๆ อย่างเช่นจอบ เสียม เลื่อย กรรไกร วิธีการดูแลรักษาง่ายๆก็คือ 1 เมื่อใช้งานเสร็จแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องมือส่วนที่เป็นโลหะให้ชโลมน้ำมันจากตรงส่วนที่เป็นโลหะนะคะ เพื่อป้องกันสนิมนั่นเองค่ะ 3. ถ้าเครื่องมือชำรุดควรรีบซ่อมแซมทันที ไม่ควรปล่อยไว้เพราะถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้ครั้งต่อไปมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ต่อไปข้อ 4 ก็คือแยกเก็บเครื่องมือเป็นหมวดหมู่แล้วก็จัดเก็บให้เรียบร้อย ประเภทที่ 5 ก็คือการดูแลรักษาข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นเครื่องไฟฟ้านะคะ อย่างเช่น ตู้เย็น โทรทัศน์ เตารีด พัดลม หม้อหุงข้าว เตาอบ กระติกน้ำร้อน วิธีการดูแลรักษา 1 เลย เราต้องตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ห่างจากผนังอย่างน้อย 15 เซนติเมตร จากนั้นเมื่อใช้เสร็จแล้วให้ถอดปลั๊กออกทุกครั้ง เลือกขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหมาะสมกับจำนวนสมาชิกครอบครัว และในกรณีที่มันเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ไม่ควรที่จะทำให้ก้นหม้อด้านในของหม้อหุงข้าวไฟฟ้าบุบ เพราะมันจะทำให้ข้าวสุกช้า แถมยังทำให้เปลืองไฟอีกด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นการทบทวนด้วยใบงานนะคะครูบุ๋มจะมีใบงานให้เด็กๆทั้งหมด 2 ใบงานด้วยกันนะคะ ใบงานแรกเลยก็คือใบงาน เรื่องของทักษะการจัดการในการทำงานครูบุ๋มจะยกกรณีศึกษาเกี่ยวกับการปลูกไม้ประดับนะคะ มาให้นักเรียนอ่าน จากนั้นให้เด็กๆวางแผนนะคะ การทำงาน วางแผนทักษะการทำงานโดยตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 4สำหรับใบงานที่ 2 จะเป็นใบงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะครูบุ๋มจะมีภาพมาให้ 5 ภาพและให้เด็กๆเขียนระบุด้วยว่าภาพนั้นคืออะไรและเขียนวิธีการดูแลรักษาสิ่งนั้นนะคะ ข้อ 1 ทำอะไร 2 ทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องของความเป็นระเบียบและความสะอาดนะคะ ขอให้ดูแลรักษาในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ มันแสดงถึงความรับผิดชอบต่องานที่ทำอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูบุ๋มขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ